เขมรเหิมหนัก ลอบเข้าไทย ยิงใส่เจ้าหน้าที่ จากเรื่องกัมพูชาที่กำลังมีดราม่ากับไทยในขณะนี้นะครับ ลุกลามไปถึงเรื่องการลักลอบเข้าไทยเพื่อมาหางานทำ ล่าสุดมีรายงานพบว่าแรงงานกัมพูชาลักลอบเข้าประเทศไทยตามช่องทางธรรมชาติ บริเวณชายแดนหมู่บ้านกุดพือ ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว จึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ไทยออกลาดตระเวน พบกลุ่มคนน่าสงสัยกลุ่มใหญ่กำลังเดินลัดเลาะมาตามไร่อ้อยของชาวบ้านในช่วงตอนกลางคืน ทางเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยจึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ แต่ยังไม่ทันได้ระวังตัวจึงถูกอาวุธปืนยิงใส่ สามถึงสี่ นัด ทางเจ้าหน้าที่ได้วิทยุขอกำลังเสริมโดยด่วน และเมื่อกำลังเสริมมาถึงได้ทำการปิดล้อมเพื่อเข้าเคลียร์พื้นที่ พบแรงงานต่างด้าวชาวเขมรกลุ่มใหญ่ พร้อมกระเป๋าสัมภาระนั่งหลบซ่อนอยู่บริเวณไร่อ้อยของชาวบ้าน จึงเข้าควบคุมตัวไว้ได้จำนวน ยี่สิบสี่ คน เป็นชาย ยี่สิบสาม คนและหญิง หนึ่ง คน ตรวจสอบแล้วไม่มีหนังสือเดินทาง หรือเอกสารอนุญาตทำงานในประเทศไทย จากนั้นได้ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อนควบคุมตัวทั้งหมดมาทำการสอบสวนที่กองร้อยทหารพราน ตำบลโนนหมากมุ่น โดยแรงงานกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยทั้งหมดรับสารภาพว่าเดินทางมาจากจังหวัดกำปงชนังประเทศกัมพูชาเพื่อจะไปทำงานในเรือประมงที่จังหวัดระยอง พร้อมแฉว่ามีคนไทยมารับที่บริเวณชายแดน แล้วจะพาไปส่งที่จังหวัดระยองทันที แต่ขณะที่เดินเท้าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยถูกทหารพรานตรวจพบเสียก่อนและโบยว่าคนไทยนั่นแหละที่เป็นคนใช้อาวุธปืนพกสั้นยิงไป สามถึงสี่ นัดเพื่อเปิดทางหลบหนี แล้วอาศัยความมืดวิ่งหนีไปได้ แต่แรงงานเขมรทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ยไม่รู้เส้นทางและพื้นที่ จึงนั่งหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณไร่อ้อยจนถูกเข้าจับกุม จากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงควบคุมตัวชาวเขมรทั้ง ยี่สิบสี่ คน ไปส่งให้พนักงานสอบสวน สภ.โคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อดำเนินคดีต่อไป พร้อมเร่งสอบสวนขยายผลจับกุมคนไทยที่ยิงปืนใส่ชุดจับกุมมาดำเนินคดีให้ได้ ซึ่งก็มีคนไปคอมเมนต์ถามว่าแน่ใจได้อย่างไรว่าคนที่ยิงปืนเนี่ยเป็นคนไทย ไม่ใช่คนเขมรที่ยิงเสียเอง อีกคนคอมเมนต์บอกว่าถ้าเป็นคนไทยจริงที่ทำเป็นขบวนการนี้ควรมีจิตสำนึกด้วยว่ากำลังทำลายชาติของตนเอง แลกกับเศษเงินเพียงไม่กี่บาท ในขณะที่นายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้บอกว่าให้แรงงานเขมรทั้งหมดกลับไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา เพราะทำงานที่ไทยเนี่ยได้เงินเยอะกว่าก็จริง แต่ค่าครองชีพก็สูงกว่าเช่นกัน แต่จากการที่สอบถามแรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้าประเทศเหล่านั้น กลับบอกว่าที่เขมรไม่มีงานให้ทำ เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆ อยู่ไปก็อดตาย มองไม่เห็นอนาคต แต่มาทำงานที่ไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะกว่าก็จริง แต่ก็ยังพอมีเงินเหลือเก็บบ้าง มีเงินส่งกลับไปให้ที่บ้าน บางคนเก็บเงินได้เยอะมากพอที่จะกลับไปซื้อที่ปลูกบ้านได้ด้วยซ้ำ พวกเขาจึงยอมเสี่ยงจ่ายค่านายหน้า แล้วหนีเข้ามาทางเส้นทางธรรมชาติที่มีอยู่มากมายตามชายแดนไทย และก็จะมีนายหน้าไทยที่พร้อมหางานให้ทำอยู่แล้ว ถึงจะมีดราม่าความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในตอนนี้ก็เถอะ โดยงานต่างๆที่ชาวไทยไม่นิยมทำกัน ก็คือพวกก่อสร้างและงานประมง สรุปนะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการกวดขันเยอะเป็นพิเศษในการผลักดันแรงงานเถื่อนที่ทะลักเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก